สวัสดีครับ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube นะครับ พอดีวันนี้ขับรถมานะ พี่หนุ่มนะเจอ นี่นะร้านนี้นะนี่นะ ยังไม่รู้นะเป็นร้านอะไรนะ แต่แม่ค้าแต่งตัวแซ่บมากนะ นี่นะ ซาเล้งซาเล้ง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะไปดูใกล้ๆนะ ถือสากด้วยนู่น ถือสากเลยนะ สงสัยจะเป็นร้านส้มตำร้านยำนะ เดี๋ยวเราตามเขาไปนะ ดูว่าเขาจะไปจอดขายที่ไหนนะ พี่หนุ่มก็ไม่รู้นะว่าเขาขายที่ไหนนะ พอดีขับรถมาเจอนะ เดี๋ยวเอา ให้ FC ดูนะครับ นะโอ้โห แม่ค้านี่แต่งตัวแซ่บเลยนะครับ ขี่ซาเล้งพ่วงกันไม่รู้ไปจอดขายไหนนะ นะ นี่ขี่ตามตูดแม่ค้าเลยนะครับ นะรู้แล้วเป็นร้านอะไรนะ นี่นะ ส้มตำยำแซ่บนะ
ได้ไหม
สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาขายอะไรครับผมขับรถไล่มาตั้งไกล
มาขายยำเหมือนเดิม
ขายยำนะ
เปลี่ยนที่นิดหน่อย
อันนี้ เปลี่ยนที่นะครับ
ใช่ค่ะ เจ้าเก่านะจ๊ะน้องบิ๊กเหมือนเดิม
น้องบรีดคนเดิมนะอันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ยำหมูยอจ้ะ ดูโคกใหญ่กว่าคน
ครกใหญ่กว่าคนนะ <laughs> อันนี้เป็นยำหมูยอเท่าไหร่ครับ
80 บาท ตั้งแต่ปีใหม่มาไม่ได้เปิดเลย
อันนี้เป็นซาเล้งแล้วนะ ซาเล้งจกกีนะทีนี้นะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะครับนี่นะ
เชิญเลยจ้า
แซลมอนนะเนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่เป็นหอยแครง อันนี้เปิดขายวันแรกเลยป่ะครับ
วันแรกเลย
โหวันแรกเลยนะ
หลังจากที่ปิดไปเกือบ2 เดือน
ปิดไปกี่เดือนนะ
เกือบ2เลยปิดตั้งแต่ปีใหม่
เกือบ 2 เดือนเลยนะ พิกัดนะอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับอยู
ตรงข้ามตลาดวิสิตชัยนะคะ
่ตรงข้ามตลาดวิสิตชัยนะครับ อันนี้น้ำปลานะนัวๆเลยนะครับ
ปลาร้านัวๆผีไม่บอกแต่กระเทยบอก เหมือนเดิม
<laughs> ผีไม่บอกแต่กระเทยบอกนะครับ อันนี้เปิดวันแรกเนาะ
ใช่จ้า จะเปิดตั้งแต่บ่าย 2แล้วแม่ค้ามัวตีผม ไม่เสร็จสักทีหนึ่ง
ยำในครกกันเหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นยำหมูยอนะครับ
ยำหมูยอปลาร้า
หมูยอปลาร้านะครับ
มันยังไม่เข้าที่นะวันนี้
วันแรกนะครับ
วันแรกรวนๆหน่อยขายมาเป็นปีแล้ว แต่ก็ตื่นเต้นตลอดเวลาเวลาได้ขาย ตื่นเต้นว่ารถจะเฉี่ยวเมื่อไหร่
<laughs>
ยั่วๆจ้า
ยั่วๆเลยนะครับ
ขอชิมนิดหน่อยนะครับ ไม่อร่อยเราไม่ให้ผ่านจ้าร้านนี้ ทุกอย่างมันใหญ่กว่าแม่ค้าเนาะ อร่อย
อร่อยนะ เพิ่มมะนาวอีกหน่อยนะ นี่เป็นยำหมูยอเท่าไหร่นะน้องเบส
80 บาทจ้า
80 บาทนะครับ
ใครผ่านบ้านบึงมาแวะอุดหนุนได้นะคะ
อยู่ตรงไหนนะ
ช่วงเย็นนะจ๊ะ บ่าย 3ถึง3
ขาย
ทุ่ม
บ่าย 3 โมงถึง3 ทุ่ม
ใช่
แต่วันนี้แม่ค้า5 โมงเลยนะ
<laughs> วันแรก ฮัลโหล80 บาทจ้า มีเงินพอไปยี่ไปหนีมานี่เลย
เขาจะย้ายไปอยู่ข้างหลังที่เขาวิ่งควายกันเนาะ
ใช่จ้ะ
ต่อด้วยอะไรครับน้องเบส
ยำหมูยอไข่แดงไม่ปลาร้าจ้ะ
หมูยอไข่แดงไม่ปลาร้ามืดๆหน่อยนะครับ
หมูวางไว้ก่อนก็ได้
วันนี้มีไข่แมงดาไหมอ่ะ
วันนี้ไม่มีไข่แมงดา
อ๋อมีอันนี้เนาะ
ใช่ ข้าวสับ
อะไรเข้าตาครับ
น้ำมะเขือเทศ
น้ำมะเขือเทศเข้าตา
หาผ้าให้หน่อยดิ วันนี้มีไข่ปลาหมึก ไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ไข่ปูนะ
ที่ร้านจะใช้มะนาวสดแท้ 100% นะครับ
อันนี้ไม่ได้หั่นไว้เลย
วันแรกนะก็จะ กระตุกกระตักนิดนึงนะ น้องเพิ่งเปิดร้านวันแรกนะครับ ขี่รถ
หนูออกมาแบบนี้รถมันผ่านคนเห็นเยอะ
เยอะพี่ตามในเพจอยู่วันนี้เห็นเราลงอยู่เนาะพี่ก็เอ๊ะ
ได้
หรือว่าบ่ายๆเขามาแล้วตอนเย็นเขาไปโต้รุ่ง
ระวังเข้าตานะจ๊ะ <laughs> ก็ลูกไม่น่าย้ายเลยเนาะ
มันเขาทะเลาะกันหลายปีแล้วอะ
หนูก็ว่างั้นแหละแล้วก็หมดสัญญาด้วยใช่ไหม
ผลประโยชน์ หมดสัญญาด้วยแล้วก็ผลประโยชน์เรื่องเงิน
อันนี้เป็นยำ
หมูยอไข่แดง
เท่าไหร่ครับ
80 บาทเหมือนกัน
80 บาทนะครับหมูยอไข่แดงนะ เพิ่มมะนาวอีกนิดนึง
หนูมายืนปิดฝาแล้วก็ใส่ถุงให้ลูกค้าฝั่งนี้
นะรถมาก็จะเห็นรถแบบนี้เลยนะครับนี่นะ เป็นรถซาเล้งนะ
แล้วพรุ่งนี้ไปขายตรงไหนอะ
ตรงนี้จ้ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตอนเย็นก็คือตรงนี้
ตอนเย็น
งั้นเอา แซลมอนกับไข่แดง
ไข่แดงไม่ปลาร้าเนาะ ของพี่เอาอะไรอีกจ๊ะ
พี่เอายำแซลมอนจ้ะ
ได้ ของใครปลาร้าไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเนาะ แล้วนึงนะจ๊ะอันนี้ของพี่เขา แป๊บนึงนะหนูตามอีกครกนึง หนูก็ต้องผ่าน
นี่ต่อด้วยอะไรน้องเบส
ยำแซลมอนไข่แดง
ยำแซลมอนไข่แดงนะครับ
ไม่ปลาร้านะคะ
ไม่ปลาร้า
จริงๆว่าจะเปลี่ยนโคกเล็กแต่ไม่เปลี่ยน มันไม่สะใจ
ทำไมอะครับ
ตำไม่สนุก
ตำไม่สนุกนะ ในครกก็จะมืดๆนิดนึงนะครับ
ไฟไม่พอ เห็นไหม
เพิ่มยำหมูยอด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ หมูยออย่างเดียวเนาะ
จ้ะ
จะนั่งรอก่อน
ชื่อร้านชื่ออะไรนะร้านน้องบีดชื่ออะไรนะ
ยำครกจกกีค่ะพี่
ไม่เอาเดี๋ยวพี่ตั้งให้ใหม่ เป็นซาเล้งจกกีนะ
<laughs> ได้เลย
ซาเล้งจกกีนะครับ <laughs> ให้เป็นชื่อซาเล้งจกกีไปเลยนะครับ เพราะตอนนี้ไม่ได้ขายหน้าร้านแล้วนะเรา จะซิ่งไปขายนะ ทุกที่นะได้ข่าวว่า
วันนี้จะวุ่นวายนิดนึงนะ
ขอเปิดวันแรกนะ
ไม่ได้เตรียมของไว้เยอะอยู่คนเดียวด้วย เปิดเอาฤกษ์เอาชัยวันดี
เปิดเอาฤกษ์เอาชัยนะจอดรถปุ๊บก็ได้ขายปั๊บเลยนะครับ <laughs> นี่นะนี่เป็นเมนูของน้องทางร้านนะนี่นะ นี่เป็นเมนูทางร้านนะครับ ไม่รู้เอาแอบใครไว้นะข้างในนะ ไม่เอามาโชว์ข้างนอกนะเมนู
เดี๋ยว
นี่นะครับ
ทำใหม่
อันนี้แบบไม่ปลาร้านะครับ ไม่ปลาร้าก็จะครกหนึ่งปลาร้าก็จะครกหนึ่งใช่ไหมครับ
แยกกันจ้ะ
แยกครกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นยำ แซลมอนไข่แดงเหรอ
ใช่
เท่าไหร่ครับแบบนี้
อันนี้200 บาทแซลมอนไข่แดง
200 บาทนะครับ นะเดี๋ยวดูนะ นี่นะ
แล้วก็ใส่ไข่2 ลูก เราใส่แล้วรอบหนึ่งเราใส่เพิ่ม
ใส่ไข่แดง5 ลูกเลยนะ
เท่าไหร่ อันนี้ด้วย อันนี้อะไรนะ เราไข่แดง ยอไข่แดงไป280
ต่อด้วย
ยำแซลมอนจ้ะไม่ปลาร้า
ยำแซลมอนไม่ปลาร้านะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ทำไมต้องหันหน้าหนีครกเลย
<laughs> หมูกลัว
กลัวอะไร
กลัวพริก
กลัวพริก
เป็นคนที่ตำแล้วกระจาย
เดี๋ยวลองย้ายมุมนะครับ ก็จะเห็นไหมด้านนู้นมืดนะ เมื่อทำมาก็ตลาดวิสิตชัยนี่เลยนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดเลยนะครับ มุมนั้นก็มืดนะครับ <laughs> ขายวันแรกไฟยังไม่ถึงนะ
ค่าไหลบัวไหมจ๊ะ ชิมกับครก ครับ
มันเป็นยำแซลมอนนะครับ
หนูว่าจะอาหารมาจากบ้าน ก็ไม่ทาน
นี่นะเติมมา
เปลี่ยนได้จ้า
ต่อด้วย
ยำหมูยอจ้า
ยำหมูยออีกแล้วนะครับ ไม่ปลาร้าเหมือนเดิม ใส่มะเขือเทศเข้าไปเลยสิครับ ที่ร้านนี้นะจะเป็นสูตรตำมะเขือเทศให้แหลกนะครับใช่ไหมน้องวิทย์
ใช่ค่ะ มันเป็นชูรสดีๆนี่เอง
กินไหมเราอ่ะ ซื้อยามเราไม่เอากระติกมา ยำ ยอแซลมอน แล้วแต่ จะกินเผ็ดมากเผ็ดน้อย
เดี๋ยวเราปิดท้ายที่เมนูนี้นะครับ
เจอใครก็บอกเขาด้วยว่ามาซื้อ ใจเปล่าตอนเราต้องโปรโมท เออ พี่ก็สวยไปนะ ถึงว่าข้ามถนนแล้วเดินติดไปเลยเห็นพี่เขาสวยนี่เองเรา โอ้ย นี่เจ๊ขายของวันนี้เห็นโคมเจ๊สวยมากเลยเว้ย แม่ ไปยืนอยู่หน้าร้านเจ๊ตั้งนานที่ชมว่าเจ๊สวย แม่ เดี๋ยวพูดหน้าไม่ต้องมา เดี๋ยวเห็นน้องออสเดี๋ยวเจ๊ปิดร้านเลยเจ๊ไม่ขายแล้วไข่โป๊อ่ะ เจ๊เลิกขายไข่โป๊เลย
ทำเลย
ส้มตำยำ มียำหมูยอแบบปลาแซลมอนยำ
ยำร้านเรามันจะไม่ใช่มันไม่เหมือนยำกะละมังน้ำตาลเคี่ยวนะ
ไม่เหมือนนะ
เรายำทุกอย่างสดหมดเลยถึงส้มตำ
แต่ว่า อายุน้อย
ยำในครกเลยนะ
นี่เป็นไรนะ9 11
ยำแบบเรารสชาติมันจะเป็นเอกลักษณ์
รสชาติจะไม่เหมือนใครนะครับ
ว่า
ไม่เหมือนใคร
11
แล้วก็ไม่มีใครเหมือนเธอ
ไม่ต้องถามเจ๊นะว่าเฮียให้อะไรน่ะ โอ้ย
เดี๋ยวก็มีเนี่ย
นี่เป็นยำหมูยอ80 บาทใช่ไหมครับ
ก็ไปถามเจ๊วันอาทิตย์เฮียให้อะไรเฮียไม่ให้อะไรหรอกเฮียทำโอ้ป่ะไม่รู้อาทิตย์นี้
ใช่ค่ะ
จันก็ทำงาน เฮียจะรวยแล้วแต่เฮียทำงานของวัน
ใครสนใจอยากมาชิมได้นะร้านน้
บอกนี่นะที่อยากขายอยู่เนี่ย
องบีทนะครับ อยู่อำเภอบ้านบึงนะจังหวัดชลบุรีนะครับ
ต้องติดไฟสว่างๆเนาะ
ขายอยู่หน้าตลาด
เอาสปอตไลท์มายิงเลย
วิสิตชัยนะครับบ้านบึงนะครับ โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับน้องบีดวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ